เพราะว่าเขาใช้คำว่าเทพธิดาแห่งจันทราเขาไม่ได้ใช้คำว่าผู้บริหารของฟาตุย ดังนั้นน้องคนนี้มีโอกาสเป็น 5 ดาวสูงมาก เนี่ยแหละครับ ตัวที่ผมควรเปิด เฮ้ยอลิสสวยมาก ตัวละครน่าสุ่ม patch 6.0 ขึ้นไปมีตัวอะไรบ้าง ถ้าเกิดถามว่าวิเคราะห์จากอะไร ขอตอบตรงนี้เลยครับว่าความเกาล้วนๆ ดังนั้นถ้าไม่ถูกใจตรงไหนขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งอยากถามคนดูนิดนึงครับ ถ้าเกิดว่าผมเปิดกล้องในระหว่างการทำคลิปเนี่ย ทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเปิดกล้องไปมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็ยังเห็นภาพไม่ชัดใช่ไหม ผมมี react ตัวละครต่างๆ ขึ้นตามคลิปนี้อยู่ครับ ดังนั้นใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เผื่อมันจะดีขึ้นนะ ซึ่งมาครับเข้าเนื้อหาหลักของเรากันเลยครับ ตัวละครน่าสุ่ม patch 6.0 ขึ้นไปนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเรายังไม่รู้นะครับว่าตัวละครไหนจะเล่นได้บ้าง แต่คิดว่าส่วนใหญ่น่าจะเล่นได้หมดนะครับ โอเค มา งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มที่ตัวละครแรกครับน้องดูลิน คือตามเนื้อเรื่องก็มีความเก่ง ซึ่งเนี่ยจริง ๆ มันไม่ใช่ไซส์มินินะ ที่จริงมีมินิกว่านี้อีกครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู ไม่มินิตรงไหน ซึ่งอันนี้ก็เป็นร่างไซส์กลางแล้วกัน ซึ่งเป็นไซส์ที่แบบน่ารักพอดีนะครับ ซึ่งตัวละครเป็นผู้ชายนะครับ ผมให้ tier S เลยครับสำหรับความน่าเปิด คือทั้งเนื้อเรื่องทั้งตัวนะครับ คือชงมาให้แบบน่าเปิดมาก ซึ่งถามว่ากี่ดาวนะ วันนี้ยังไม่รู้นะครับ แต่ตามเนื้อเรื่องน่าจะ 5 ดาวนะครับ จากการคาดเดานะ และน้องคนต่อไปนะครับ น้องแมวนะครับ น้องยาโฮด้านั่นเอง ซึ่งผมไม่ชัวร์นะครับว่าผมอ่านถูกไหม ถ้าอ่านผิดขออภัยก่อนเลยครับ ซึ่งน้องแมวคนเนี่ยเอาจริงน่ารักมาก แต่ทรงผมมองว่าแอบแบบแอบ4ดาวนะครับ ดังนั้นความน่าเปิดอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยความที่เป็น4ดาวอะยังไงคุณเปิดไปเรื่อยๆ มันก็ได้อยู่แล้วฮะ ถ้าเกิดว่าไม่เกินนะ ไม่มีการันตีชัดเจนว่าจะได้เหมือนตัวละคร 5 ดาว ซึ่งถ้าเกิดเป็น 4 ดาวความน่าสุ่มอาจจะอยู่ตกที่ A ที่ B นะครับ ดังนั้นนะวันนี้ผมให้ B ก่อนละกัน เพราะผมมีความเชื่อว่าน้องน่าจะเป็นตัวละคร4ดาวนะครับสำหรับน้องยาโฮด้า ซึ่งจริงๆ น้องน่ารักมาก เป็นตัวแรกใน PV นะครับที่ปรากฏให้เราเห็นนะ แล้วก็มาถึงคิวคนต่อไปครับ ตัวละครนี้คาดว่าน่าจะเป็นตัวอวยตัวที่ 3 ของผมนะครับ ก็คือน้องโคลัมบิน่านั่นเอง ซึ่งน้องโคลัมบิน่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับความอวยนะครับ ผมให้ tier S เลย คือน้องดูทรงเก่งมาก ซึ่งน้องเป็นเทพด้วยนะครับ เท่าที่รู้มาแต่เทพอะไรอีกเรื่องหนึ่งนะ ผมไม่ได้อ่านประวัติ แล้วก็ไม่ได้ดู leak ไม่ได้ดูอะไรก่อนเลยฮะ ผมอยากให้ทุกคนได้เห็น reaction ตอนผมเห็นน้องมาก คือแบบแทบกรี๊ดแตกอะแล้วก็คนต่อไปครับเจอลิสนะครับ เจอลิสนี่คือไม่มีอะไรปฏิเสธว่าต้องไม่อยู่ S อะคือแบบต้องอยู่ S เท่านั้นอะคนเนี่ยคือบังคับอยู่ S เลยอะซึ่งอลิสนะครับตามเนื้อเรื่องก็ได้ทำอะไรมามากมายแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ได้เห็นการปรากฏตัวของหลาย ๆ ครั้งนะ แต่ว่าเป็นการปรากฏตัวแบบเป็นกาบ้าง เป็นกาแฟบ้าง เป็นเก้าอี้บ้างอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งรอบนี้เขาปรากฏตัวจริง ๆ แล้วนะครับทรงมาแบบธาตุไฟแน่ ๆ ครับ แล้วก็มี vision ที่หมวก น่าจะเป็นตัวละครตัวเดียวเลยนะที่มี vision ที่หมวก คือแบบเจ๊แกเท่จัด ซึ่งผมก็มี reaction ตอนเห็น PV อลิสจบแล้วเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นให้ดูนะครับ เกรงว่ามันจะนานเกิน ซึ่งตัวละครอ่ะดูทรงแบบทรง DPS ไฟเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดนึกไม่ออก feel ฮอนไกเหมือนเฮอร์ต้าเลยนี่เป็นสาเหตุที่ผมอวยนาง ดังนั้นถ้ามาเมื่อไหร่คลิปเนื้อเรื่องผมทำแน่นอนครับสำหรับอลิส แล้วก็มาถึงตัวละครตัวต่อไปครับ น้องฟรินนั่นเองใช้คำว่าน้องก็ไม่ได้ ไม่รู้ตามเนื้อเรื่องเขาเลยว่าเขาเป็นอะไรยังไงครับ ซึ่งความน่ากดนะวันนี้ผมให้ S เหมือนกันครับ คือน่ากดไปซะทุกตัว ดูจาก tier S แล้วกระเป๋าน่าจะแห้งครับ ซึ่งสาเหตุที่ผมกดฟินเนี่ยไม่ได้เพราะหน้าตาไม่ได้เพราะเนื้อเรื่อง ไม่ได้เพราะว่าผมอวยท่าสายฟ้าหรือว่าอะไร แต่สาเหตุที่ผมต้องกดฟินแน่ๆคือเป็นคนภาคเดียวกับโกโจครับ ซึ่งผมอวยโกโจไงประเด็นอะและตัวนี้ไม่อวยได้ไงครับ ซึ่งดูทรงแบบเป็นธาตุสายฟ้าจัดๆผมเป็นคนที่แกงตัวละครได้ดีประมาณนึงนะครับ แต่ตัวละครนี้แกงไม่ได้เลยว่าเหมือนใคร จะให้ feel อารมณ์เหมือนแวมไพร์อะคือแบบมีความหลอนๆ แล้วก็ใน PV ปรากฏตัวในที่แบบเหมือนแวมไพร์ไปอีกนะครับ แต่ในส่วนเรื่องของธาตุผมคิดว่าน่าจะเป็นธาตุไฟฟ้านะครับ ซึ่งถ้าเกมฟังอยู่ตอนนี้นะครับผมขอ DPS ไฟฟ้าได้ไหมขอแบบเห็นแล้วถูกใจผมเลยอะแล้วก็มาถึงคิวตัวละครที่มีคนรอมาอย่างเนิ่นนาน และตัวละครนี้ได้รับการแชร์เยอะสุดใน Facebook ซึ่งพี่คนนี้ก็คือพี่วาก้านั่นเอง ความน่ากดก็คงไม่พ้น S เหมือนกันครับ ซึ่งถามว่ามันน่ากดตรงไหน คือเนื้อเรื่องอะชงมาตั้งแต่เนิ่นนานอะคือชงมาตั้งแต่เมืองมอนสแต็กอะและตอนนี้กำลังสู่นัดลานเมืองปัจจุบันอะคือผ่านมาแบบ 5 patch เต็มๆครับ ดังนั้นเนี่ยพี่แกได้สร้างฐานแฟนคลับไว้เยอะมาก ไม่แปลกที่จะมีคนแชร์หรือว่าคนติดตามเยอะ ถ้าให้ผมเดาก็คงเป็น DPS เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันถึงเวลาแล้วครับที่ตัวเมืองมอนสแต็กเนี่ยควรโหดแบบบ้าบอคอแตก และพี่วาก้าควรเป็นตัวนั้นมากๆ ซึ่งถ้าให้ผมเดาก็คงเป็นธาตุลม คือแบบต้องเป็น DPS ธาตุลมแล้วอะคือมาจากเมืองมอนสแต็กขนาดนี้ คือไม่รู้จะเป็นอะไรยังไงบ้าง แต่ขอให้เก่งๆ ปังๆ นะครับ แล้วก็มาถึงคิวตัวละครตัวต่อไปครับเนเฟอร์นั่นเอง ซึ่งในรูปนี้ดูแบบดูอาจจะไม่เห็นอะไรมากเท่าไหร่ แต่ว่าใน PV เนี่ยดูทรง assassin จัดๆ ซึ่งณวันนี้นะครับผมให้ A แล้วกัน ผมมองว่าทรงน้องตัวละครตัวเนี่ยดูแบบดูเป็นได้ทั้ง 4 ดาวแล้วก็ 5 ดาว คือตัวข้างบนอะดูทรงเป็น 5 ดาวหมดเลยนะครับ แต่ว่าน้องคนเนี่ยน้องสองคนข้างล่างเนี่ยดูเป็น 4 ดาว ดังนั้นตามพื้นฐานแล้วเนี่ยตัวละคร 4 ดาวมันเก่งสู้ 5 ดาวไม่ได้อยู่แล้วครับ แล้วกลับกันน้องคนนี้ที่ดูใน PV เนี่ยดูทรงเป็น assassin จัดๆ และตัว damage ที่เป็นตัวละคร 4 ดาวอะยังไม่มีตัวไหนปังเลยนะสำหรับผมอะแต่ก็กลับกันก็เข้าใจได้ในเรื่องของความ limited ถ้าเกิดอยากให้เก่งสู้ตัวละคร 5 ดาวได้เลยก็คงแบบต้องปลดกลุ่มดาวอย่างเงี้ย ซึ่งณวันนี้ผมยังเชื่อนะครับว่าเป็นตัวละครแบบกึ่ง 4 กึ่ง 5 แล้วก็มาถึงน้องคนต่อไปครับน้องคนนี้น่ารักมากก็คือน้องไอโน่นั่นเอง ซึ่งน้องคนนี้นะครับจะให้ feel เดียวเหมือนกับน้องคาชิน่าซึ่งทุกคนน่าจะได้เห็นในไลฟ์ 5.8 แล้วนะครับ ซึ่งณวันนี้ความน่ากดอาจจะอยู่กึ่ง B กึ่ง C ครับ ผมมองว่าน้องน่าจะเป็นตัวละคร 4 ดาวนะครับ อาจจะไม่ได้เก่งเวอร์วังอลังการขนาดนั้น ซึ่งอย่างที่ผมบอกน่าจะ feel เดียวกับคาชิน่าครับ ดังนั้นวันนี้ผมให้ B ก่อนละกันครับ ซึ่งผมคาดเดาอะไรไม่ได้เลยว่าน้องจะเป็นธาตุอะไร แต่ถ้าเกิดให้เดาจากชุดนะครับแบบไม่เห็น vision เลยนะ ผมมองว่าอาจจะมีโอกาสเป็นธาตุลม ซึ่งผมใช้อะไรเดาก็ไม่รู้ฮะ แล้วก็มาถึงเจ๊คนต่อไปครับที่เราเห็นก่อนบ้านก่อนเมืองเลยนั่นเอง ก็คือน้องเพน่า ซึ่งถ้าผมอ่านไม่ผิดคนนี้น่าจะชื่อเรามานะครับ ซึ่งเจคนนี้ผมน่าจะอ่านชื่อผิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครอ่านออกมาแก้ให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งณวันนี้นะครับความน่ากดผมให้กึ่ง S กึ่ง A งั้นผมให้อยู่ที่ A ก่อนแล้วกัน กลัวน้องเหงานะครับ ซึ่งความน่ากดของตัวละครตัวเนี้ย ผมว่า feel น่าจะเดียวกับ support ครับ ซึ่งอาจจะเป็นตัวละครได้ทั้ง 4 ดาวแล้วก็ 5 ดาวเลย แต่ถ้าให้เดาก็น่าจะ 5 ดาวมั้ง เพราะว่าเป็นธาตุพืชด้วย และธาตุพืชเนี่ยก็ตก meta ไปสักพักแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นตัวพลิกแพลงกับธาตุไม้นะครับ ดังนั้นนะวันนี้เจ๊แกผมยังไม่ได้เห็น skill อะไรมาก ผมยังให้ A อยู่นะครับ ซึ่งใครที่อวยผมขออภัยก่อนเลยครับ แล้วก็มาถึงคนต่อไปครับแซนโดเนะนะครับ ถ้าเกิดผมอ่านไม่ผิดนะ ซึ่งความน่ากดของตัวละครตัวนี้ผมก็ให้ที่กึ่ง A กึ่ง S คือต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าตัวละครที่มาจากฟาตุยอ่ะส่วนใหญ่จะ 5 ดาวหมดเลย ซึ่งน้องคนนี้ก็มีโอกาส 5 ดาวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าณวันนี้ผมยังให้ A อยู่แล้วกัน คือผมยังไม่ปักใจเชื่อว่าฟาทุยเล่นได้ 2 ตัวละครใน patch เดียวกันอะคุณ get ไหม ดังนั้นโคลัมบิน่าเนี่ยคือ 1 ตัวและที่เล่นได้จากฟาทุยแน่ๆ แต่น้องคนนี้จะเล่นได้อีกเหรอ ฟาทุยมา 2 ตัวใน patch เดียวเหรอ ผมก็เลยยังไม่ปักใจเชื่อนะครับ อาจจะมาแค่เนื้อเรื่องก็ได้นะบางที ซึ่งณวันนี้ที่ผมให้ A เพราะว่าผมยังปักใจเชื่อไม่ได้ว่าเป็นตัวละคร 5 ดาว ซึ่งผมมองอีก way นึงนะครับ อาจจะเป็นตัวละคร 5 ดาวที่เป็นตัวละครหลุด rate เออ เป็นฟาทุยที่หลุด rate เป็นไปได้ไหม อาจจะเป็นเพราะว่าผมติดมาจากตัวละครตัวหนึ่งในฮอนไกครับ เขาจะใส่เสื้อสีแดงแล้วก็มีหุ่นยนต์ ซึ่งผมจำไม่ได้เหมือนกัน อาจจะเป็นตัวหลุด rate ต่อไปเปล่าวะ แล้วก็มาถึงคิวคนรองสุดท้ายนะครับ ก็คือนิโคลนั่นเอง ซึ่งนิโคลเนี่ยเป็นแม่มดนะครับ ซึ่งเป็นแม่มดที่จริงใจไหมอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งทรงแม่มดดูเก่งทุกคนอะดังนั้นผมให้ S เลย คือไม่มีอะไรปฏิเสธอะว่าไม่ควรอยู่ S อะสำหรับตัวละครแม่มด ถ้าลิสอยู่แล้วตัวละครนี้ก็ต้องอยู่เช่นกัน ซึ่งตัวละครอย่างนิโคเนี่ยให้ feel อารมณ์ประมาณแบบเป็น sup เก่งๆได้เลยอะดีไม่ดีอาจจะเป็นตัวละครที่เอาไว้ sup วากาด้วย อันนี้ผมกาวแบบ Pro Max เลยอะเพราะว่าผมสีเดียวกัน ซึ่งผมไม่รู้นะครับแม่มดเขานัดทำสีผมหรือเปล่าคือแบบสีเดียวกันเลยอะเอาไปอยู่ใกล้กันเลยแล้วกันเขานัดทำสีผมเดียวกันปะเนี่ย ซึ่ง tier แต่ละตัวก็จะประมาณนี้ครับสำหรับความน่ากด ก็อย่างที่ผมบอกไปครับ ผมจัด tier ตามความกาวของผมนั่นเอง ดังนั้นทุกตัวละครที่อยู่ใน tier นี้มาจากความรู้สึกผมล้วนๆ ซึ่งมีคนหนึ่งครับที่เขายังไม่ขึ้น tier นะครับ ก็คือหน้าผมนั่นเองเอาไป D เลยแล้วกัน คือหน้าอยู่ดีอะถ้าคุณคิดว่านี่กาวพอแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูกาวมากกว่านี้ครับ ซึ่งเผื่อมีคำถามนะครับว่าตัวละครที่ปรากฏใน PV ณวันนี้นะครับ ตัวไหนจะมาให้เราได้สุ่มแล้วก็ได้เล่นก่อนนั่นเอง ซึ่งผมมีการอ้างอิงจากความจริงเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเรามาดูกันเลย ซึ่งมันก็มีข้อสังเกตอยู่นะครับ ตอนที่เกมเปิดตัวเมืองไฟเนี่ย ก็จะมีตัวละครต่างๆ ปรากฏ แต่ว่าเกมเนี่ยจะโพสต์ตัวละครมาก่อนครับ 3 ตัว ซึ่งถ้าเกิดย้อนมาตอนช่วงนั้นใช่ไหม ทุกคนก็จะเห็น 3 ตัวละครนี้ปรากฏตัวครับ มีโมรานี คินิต แล้วก็คาชิน่า ซึ่ง 3 ตัวละครนี้เป็น 3 ตัวละครที่มาก่อนนะครับ แล้วก็กลับมาที่ปัจจุบันครับ หลังจากที่เกมเปิดตัว Nod-Krai เนี่ย แต่แปลกนะครับที่เกมเนี่ยเปิดมา 4 ตัวละครเลยครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหม อย่างเมืองไฟเนี่ยเข้ามา 3 ตัว แต่ว่านี่ครับมา 4 คนเลยนะครับ ซึ่ง 4 ตัวละครที่ผมวงไว้นะครับ ไม่นับจาก PV นะ ดังนั้นเท่ากับว่า 4 ตัวละครนี้มีโอกาสที่จะมาก่อนนะครับ แต่ว่ามาแบบไหนก็อีกเรื่องนะครับ ซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยคลินิตเข้ามาที่หลังใช่ไหม ดังนั้นก็เป็นไปได้นะครับที่ phase แรกอาจจะเป็น 2 ตัวละครนี้นะครับ แล้ว phase หลังก็จะเป็น 2 ตัวละครนี้นั่นเอง phase หลังในที่นี้คือคนละ patch นะ สมมุตินะครับ ถ้าให้ผมกาวๆเลย 6.1 อาจจะเป็น 2 ตัวละครนี้ และ 6.2 หรือว่า 6.3 ขึ้นไปอาจจะเป็น 2 ตัวละครนี้นะครับ ซึ่งตอนเมืองไฟมามันเป็นแบบนี้จริงๆ แต่ว่าเมืองนอตคลายอาจจะอีกเรื่องนะครับ เขาอาจจะเปลี่ยน ดังนั้นใน 4 ตัวนี้ใครเล็งตัวไหนไว้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ เพราะว่ามีโอกาสที่จะมาก่อนทุกตัวนั่นเอง ซึ่งทุกคนสังเกตอะไรไหมครับ ตอนที่ผมจัด tier เนี่ย ผมได้พูดว่าฟาตุยมันจะเป็นไปได้เหรอมาใน patch เดียวกัน 2 ตัว ซึ่งถ้าเกิดทุกคนสังเกตชื่อคลิปในช็อตดีๆเนี่ยโคลัมบิน่าเขาไม่ได้ใช้ชื่อคำว่าผู้บริหารของฟาตุยนะครับ เขาใช้คำว่าเทพธิดาแห่งจันทราแต่ว่าน้องคนนี้เขาใช้คำว่าผู้บริหารของฟาตุย ดังนั้นที่ผมพูดไปอาจจะเป็นตัวละคร 4 ดาว หรือว่าเป็นนู่นเป็นนี่ อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงแล้วครับ อาจจะเป็น 5 ดาว อันนี้ real ๆเลยครับ ผมไม่ได้เซอร์ไพรส์หรือเพิ่งคิดมาเมื่อกี้นะหลังจากที่ผมดูเหตุผลมาเมื่อกี้แล้วนะครับ ผมขอให้น้องคนนี้ขึ้นไปที่ tier S นะครับ เพราะว่าน้องคนนี้มีโอกาสเป็นผู้บริหารฟาตุยที่มาใน patch นอตคลายจริงๆ เขาให้โคลัมบิน่าเนี่ยเป็นเทพแห่งจันทราแต่ว่าเขาให้น้องคนนี้เป็นผู้บริหารของฟาตุย ดังนั้นเท่ากับว่าในเนื้อเรื่องโคลัมบิน่าจะออกจากแก๊งฟาตุยหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ใครชอบ tier ไหนคอมเมนต์กันได้นะครับ โดยส่วนตัวผมชอบ tier D สุด เพราะว่าเป็นหน้าผมเอง ซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากเห็นผม react คลิปตัวละครต่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งไว้ช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับ โอเค ไปแล้วครับนะวันนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า ไปละ ขออนุญาตปิด มาเริ่มครับ
You wish to hear a story of the moon?
อยากฟังนิทานเกี่ยวกับดวงจันทร์เหรอ เฮ้ย พี่วาก้านี่หว่า นึกว่าเวนจลีน
Mister!
คุณลุง
Nefer's starting her story already!
พี่เนเฟอร์เริ่มเล่านิทานแล้ว เนเฟอร์ใครวะ
Thanks for the heads up.
ขอบคุณ เฮ้ย เสียงโคตรหล่อ เสียงเหมือนลุงกันเลยอะแต่ไม่รู้นะใช่ไหม อันนี้ใคร เฮ้ย น่ารัก เหมือนใครใน ZZZ อะแต่ว่าไม่รู้จำไม่ได้ เคยเล่นอยู่ เฮ้ย เหมือนแมว เลย
That's a long way.
นะดูรินจริงด้วย เหมือนกำลังแบบจิบกาแฟอะไรอย่างงี้
It was not until the funerary year
เฮ้ย ตัวผู้ชาย
the primordial voice once again
แต่ตาพี่แกสีเหลืองดีกว่าเมื่อกี้
cried out in the darkness.
หล่อมาก
My lady.
อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้แต่เป็นผู้บริหารฟาทุย อันดับท้ายๆอ่ะผมจำได้
Again. A laughably futile rebellion.
เป็นการต่อต้านที่นะ feel เหมือนลูกคุณหนูจัดเลยอ่ะคนเนี้ย ซึ่งผมไม่รู้นะตัวละครตัวไหนเล่นได้บ้าง
May the gentle tears pierce the fleeting
อุ้ยทรงนี้เหมือนคล้ายๆอาเค รอนอยู่นะ
and grant us.
เฮ้ย
You didn't come here for the story,
คุณไม่ได้มาเพื่อฟังนิทานแต่
did you?
เฮ้ยทำไมเจ๊แกดูแบบทรง assassin อย่างวะ
Already, huh?
เล่าจบแล้วอ๋อ คนนี้เนเฟอร์แน่เลยที่เล่านิทานเมื่อกี้ คนนี้ใครครับ
Now,
ตอนนี้
beyond the moonlight's reach,
สถานที่ แสงจันทร์ส่องไปไม่ถึง
an ancient shadow brandishes its haunting claws,
เหมือนเป็นแม่มดไหมเงาอดีตของ จันทร์ ใช่ใช่แม่มด
taking aim at the stars.
นะครับ แม่มด R2N เฮ้ย
You're right.
เฮ้ย พี่วา ก้า พี่วาก้า
I came here for the moon.
ฉันมาเพื่อดวงจันทร์มอนสแต็กนี่แหละ เฮ้ย ทรงตอนแรกคิดว่าจะเงียบๆ สรุปดูโหดซะงั้น เฮ้ย พี่คนเมื่อกี้นี่หว่า
I'm afraid you have the wrong person.
เก่งว่ามาหาผิดคนแล้ว แหละ
Be gone.
หายไปซะ คูม เอ้ย my god ดวงจันทร์ เฮ้ย ลอยมัดเท้าแบบนี้ โคลาบิดา ตื่นเต้นนิดนึงตัวโอยน้ำสวยมาก
The veil of lies
เนี่ยแหละครับ ตัวที่ผมควรเปิด
is slipping.
โห
Time is short. The moon's full is nigh.
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย สวยแบบสวยมาก โคลัมบิน่า ถึงสัก ที
And things look even messier than last time.
ดูวุ่นวายกว่าตอนที่ฉันมาครั้งที่แล้วแสดงว่าเคยมาเอ้ยอลิสเหรอ ไอตัวตุ่นเมื่อกี้จำได้ใน quest มอนแตกอะ
Shall we begin?
นั่นไง จริงด้วยคุณอริส ถ้าเป็นน้องคีก็จะเรียกแม่นะฮะ
Rush,
ไม่ต้องรีบ ร้อน
and I'd like to catch up with an old friend of hers.
ฉันอยากเจอ เฮ้ยสวยมากธาตุไฟด้วย
And
เฮ้ยอลิสสวยมาก
like to catch up with an old friend of hers.
อลิสสวยมาก ว่าแต่หมวกใส่กันอะไรได้เนี่ยกันฝนได้ไหมเนี่ยหมวกรุ่นเนี่ย เน้นกันแดดนะครับ เน้นกันแดด อ๋อ ที่ต้องใส่หมวกเพราะว่าเจ๊แกพก vision อ๋อ พก vision กับหมวก เออ มีใครทำวะ เพิ่งเห็นคนแรกเลยนะ เนี่ย พี่คนนี้แกทำไมแกเท่จังอ่ะ เฮ้ย ตัวผู้ชาย